เนื่องจากว่า บ้านมันแล้งครับน้ำประปา ไม่ไหลเลยครับน้ำประปาไม่ไหลทีนี้ ก็เลยต้องทำการซื้อถังนะครับ นี่อันนี้เป็นถัง หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้พอหรือเปล่าก็คือ ผมซื้อมาผมจะตัด ทาง เอาต้นทางแหละต้นทางของน้ำประปาผมจะเอาเข้าทางนี้ ให้มันไหลเข้าทางนี้แล้ว เราก็จะใช้ปั๊มในการดูดจากถังนี้นะครับไปใช้งานในบ้าน ถังนี้ก็ไม่ได้เอาถังแพงนะตัวนี้สองพัน อ่าตัวนี้น่าจะอยู่ สองพันแปดร้อย นะครับถังตัวนี้ไม่แถมลูกลอยนะครับ มันก็จะมีลูกลอยมานะครับเดี๋ยวเอาลูกลอยให้ดู อ่านี่ ลูกลอยนี้เราซื้อต่างหากนะครับตัวนี้ลูกลอย เป็นตัวตัด เป็นตัวตัดน้ำเวลาน้ำเต็มถัง มันก็จะลูกลอยนี้มันจะปิดน้ำไว้นะครับ นี่ก็จะติดตั้งข้างในนี้นะ ลูกลอยสำหรับท่านใดที่ อยากจะ ซื้อถังมา เพื่อที่จะ เก็บน้ำไว้ใช้นะครับเวลาที่น้ำประปามันไม่ไหล คือให้มันมาพักไว้ที่นี่เลยเราก็จะได้ถังนี้ไปใช้น้ำในบ้านนะครับ พันลิตรไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าน่าจะพอนะ นี่ก็ลูกลอยก็จะหมุนไปติดตั้งข้างในนี้ นะครับส่วนถังที่ ราคาแพง ถังราคาแพงอ่ะ มันจะมีลูกลอยให้อยู่แล้วนะครับในตัวตัวนี้เราซื้อแบบพอใช้มา แล้วก็ผมซื้อปั๊มมาด้วยนี่ ปั๊มน้ำ ไม่รู้ว่า ดีหรือเปล่ารุ่นนี้ใครเคยใช้หรือเปล่านะ มา โอ้โหจะมีโอลิงให้นี่ โอลิง ปั๊มตัวนี้ก็จะ เดี๋ยวจะยกขึ้นก่อนนะครับ เฮ้ย ปึ๊บนี่ ตากล้องมาดูใกล้ๆเลยตากล้อง วันนี้เราได้ตากล้องมา จาก นี่นะครับตากล้องพิเศษนู่ปั๊มตัวนี้ ชื่ออะไรนี่ Lucky Pro นะครับตัวนี้เห็นไหม สามคุณสมบัติแรงทนทาน บริการดีเพิ่นว่า แต่ผมก็งงทำไมเขาต้องให้เติมลมครับเนี่ย เขามีจุกไว้เติมลมนะ จุกไว้เติมลม ใครเคยใช้บ้างแนะนำผมหน่อยเด้อ มีคู่มืออยู่ครับ คู่มือมีแต่ภาษาอังกฤษเอา เฮ้ยตากล้องเงียบๆนี่ตากล้องอ่ะ นี่คู่มือนี่ เอา เดี๋ยวดูภาพประกอบเอาแล้วกันในการต่อใช้งาน วันนี้จะทำการติดตั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะติดตั้ง ถูกหรือผิดนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับไม่ทำไม่เป็นนะครับผมก็จะทำเองเลยวันนี้ จะจัดการเองเลยในการติดตั้งปั๊ม ตัวนี้มีล่อน้ำไหมเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าน้ำออกนี่ครับน้ำเข้าตรงนี้ อ้าวตากล้องเริ่มเมื่อยมือแล้ว ไหน อ้าว ช่างชูจัดให้
ไม่เป็น
เดี๋ยวเอาไป วางอยู่ตรงนู้นครับ ขั้นตอนการต่อปั๊มนี่แหละที่ น่าจะยากหน่อย กินข้าวยัง ฮะ
กินน้ำมะพร้าวแล้ว
กินน้ำมะพร้าว อร่อยไหม
กินน้ำมะพร้าวกินนม
พันลิตร เออนี่แหละ
ปั๊มใส่ฝั่งนี้เหรอ
อืม อืม เนี่ย ท่อเมนมันตัวเนี้ย ดู นี่ ตัวนี้น่าจะท่อประปามาเข้าบ้าน แต่ทีนี้
ครับ
มาตัดสามทางใส่ตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นก๊อกน้ำ
ครับ ได้อยู่
แล้วแล้วเราจะ
ต่อเข้านี่เลย
เราต้องเอาน้ำนี้เข้าถัง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ต้องตัดตัวนี้ออก
ครับ ตัดใส่ซ้ำ
ต้องอุดอุดตรงนั้นใช่ไหม อุดตัวนี้ เพราะว่าเอาน้ำนี้เข้าถังนี่มาเข้าถังปึ๊บ
ไม่ต้องอุดเลยพี่ ฝั่งนู้นก็มีก๊อกแล้วไม่ใช่เหรอ
มีก๊อกอยู่แต่เรา ตรงเนี้ยมันต้องเข้าปั๊มด้วย
อ๋อ
หมายถึงปั๊มอ่ะมันต้องดันไปก๊อกนี่แล้วก็ดันมาก๊อกนี่ต่างหาก เพราะมันใช้ปั๊ม
ใช่
ใช่ไหม
สอง
ตัดตัวนี้ เอานี้เข้าถัง
ปั๊ม
อุดตัวนี้ งงนิดหน่อยเลย อุดตัวนี้ อุดแล้วก็ ต่อมานี่โอ้ใช้อ่ะ ใช้สามทางหลายอันเลย น้ำประปาไม่ไหลครับช่วงนี้
อันนี้เข้าถัง
ฮะ
ตัวนี้เข้าถัง
ตอนนั้นออก ใช่ไหม
ดูดออกมานี่ ใช่
นี่ ตัวนี้น้ำออก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ดูดจากถัง อันนี้ออก
ใช่
นะ
เอาต้องต่อเข้าอันนี้
ฮะ
เนาะ
ใช่
ต่อข้างบนเข้าไปเลย เข้าตัวนี้ ข้างล่างก็ดูดออก ปั๊มดูดออก
เดี๋ยว นี่น้ำน้ำมันจะเข้านี่เนาะ
ครับ
เออ
น้ำเข้านี่
น้ำมันจะเข้านี่
แล้วดูดข้างล่างออก
ใช่ดูดข้างล่างนี่
ครับ
ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ต่อเข้าปั๊มดูด ปั๊มนี้มันต้องจ่ายไปก๊อกนี้ด้วย แล้วก็จ่ายไปก๊อกทางนู้น
ครับ
แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องอุด ตรงนี้ เนาะ
ครับ
อุดตัวนี้ อุดตัวนี้ น้ำเข้านี่ แล้วเราก็ต้องต่อเข้าตัวนี้ด้วยจากปั๊มเข้าตัวนี้แล้วก็ไปนู่นด้วย ต้องซื้อสามทางมา เพราะต้องใช้ก๊อกน้ำตัวนี้ด้วย งงๆนิดหน่อย แบบไหน
นี่แหละ
ฮะ
วาง
ไม่เอาไปชิดนู่นเลย
ชิดเลยป่ะ
เออ เอาให้ชิดกำแพงเลย เอาตัวนี้ก็ได้ เอาหันหันอันนั้นไปนู่น นี่ เออนี่แหละนี่แหละ เอาเอาลายนี่แหละ
ปั๊มจะไม่โดนฝนหรอพี่ โดนฝน
เออปั๊มต้องไว้ฝั่งนู่นเนาะ
ครับ มันต้องแอบฝัง ต่อยาวมานี่ก็ได้
อ๋อเราเอาอันนี้ไว้ข้างในได้ไหม
ครับ
ไว้ข้างกำแพงเนาะ
ครับแล้วให้มันดูดออกฝั่งนี้
นี่ ตรงนี้ ใช่
ปั๊มจะโดนฝั่งนี้
ปั๊มต้องอยู่ตรงนี้
ไว้นี่แหละ
เออ อย่างนี้แหละ ต่ออุดตัวนั้นเข้ามานี่ ปึ๊บขึ้นมานี่ โอเคเดี๋ยว รอติดตามชมคลิปต่อไปแล้วกันครับ